ดกมากค่ะ อันนี้พวงเดียวเด้อค่ะนี่ แค่พวงเดียว แต่ละพวง นี่อีกพวงหนึ่งค่ะ อันนี้ก็หนึ่งพวง อุ้ยดกเป็นตาหน่ายนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเก็บลิ้นจี่กันค่ะมื้อนี้ มาเบิ่งค่ะ ลิ้นจี่บ้านครัวมุมสบายนะคะ ดกคักค่ะต้นนี้ปีนี้ ต่ำๆค่ะบ่ได้สูงนะคะ ลิ้นจี่อันนี้ ปลูกไว้ตั้งแต่ ปลูกไว้ตั้งแต่ปีสี่สี่เจ็ดสี่แปด เพิ่งดกปีนี้แหละค่ะ เพิ่งดกปีนี้บ่รู้ว่าพันธุ์หยังแต่ให้หมู่เขาเบิ่งแล้วเขาบอกว่า พันธุ์ฮงฮวยว่าซั่น พันธุ์ฮงฮวยหรือพันธุ์หนหวยก็บ่รู้จัก <laughs> บ่รู้แหละ แต่มื้ออื่น มื้ออื่นสิไปวัด ก็เลยว่าสิเอาไปเฮ็ดลอยแก้วค่ะ จะทำลิ้นจี่ลอยแก้วไปวัด ก็เลยมาเก็บ เก็บเลยเนาะค่ะเนาะ หักเลยค่ะ มันต่ำค่ะ ต่ำๆนี่เก็บเลยค่ะ หาหม่องใส่กัน เก็บต่ำๆนี่แหละค่ะ มดแดงกระลายค่ะต้นนี้ สะอ่อนมันดกคักค่ะ แต่ละพวงนี่ค่ะ อู้มดกัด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  ลิ้นจี่ต้นนี้เป็นต้นเป็นตัวทดสอบไอ้โควิดของครัวมุมสบายด้วยค่ะ ก่อนไปทำงานยามมื้อเช้ากระซิมก่อนหน่วยหนึ่งเออ มันสมเนาะ <laughs> มีรสสมเฮารู้รสสม โอเคเฮาบ่ติดโควิด <laughs> อันนี้มันแก่คักเลยค่ะนี่ เริ่มอยากแตก เริ่มอยากแตกอยากอันนั่นก็เลยเก็บมันค่ะ อุ้ยมดแดง เห็นบ่คะมดแดงหลายขนาดเลย เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวขึ้นเก็บพวงใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ อุ้ย นี่พวงนี่พวงใหญ่ๆนี่ค่ะ อุ้ยนี่นะพวงหนึ่งบ่ได้น้อยเด้อค่ะนี่ พวงบากใหญ่นี่พวงหนึ่งอืมปาดปาดปาดโอ้สองพวงสองพวง โอ้ยเห็นมั้ยเนาะค่ะ พวงใหญ่ค่ะ โอ้ยมดแดงกะหลาย จะไปทำลิ้นจี่ลอยแก้วค่ะ จะเอาไปวัดมื้ออื่น โอ้ยทั้งสีถือกล้องทั้งสีฮัก ลิ้นจี่ นี่ค่ะ พอบ่เนาะ หลายเติบอยู่เดะเนาะค่ะนี่ เบิ่งอีกบ่เบิ่งอีกบ่เอาอีก อุ้ย รังมดแดงคักๆเลยหม้องนี้ โอ๊ะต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 กหล่นเบิดเลย เต็มพื้นเลย เต็มพื้นเลย เดี๋ยวสิได้มาเก็บเอาค่ะ เก็บเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ มันสิเปรี้ยวค่ะ ลิ้นจี่ต้นนี้มันจะเปรี้ยว มันไม่ค่อยหวาน ก็เลย บ่ค่อยนั่น เขาสั่นเบิดแล้วค่ะ ถ้ามันหวาน มันส้ม ก็เลยสิเอาไปเฮ็ดลอยแก้วค่ะ ทำลอยแก้ว อร่อยอร่อยไปวัดพรุ่งนี้ นะคะ พอแล้วมั้งค่ะ เรียบร้อยค่ะ ลิ้นจี่เรา เก็บเอาส่ำนี้ค่ะ บ่ได้เอาหลายกว่านี้ เพราะว่าสิเฮ็ดไปวัดซื่อๆ บางหน่วยก็ยังอั่นบ่แดงปานใด แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ มันจะออกรสเปรี้ยว แต่ว่าเราจะทำลอยแก้ว ก็เลยไม่มีปัญหาเนาะค่ะ สะอ่อน หนึ่งพวงค่ะ เบิ่งดู พวงหนึ่ง ใหญ่หลายคัก แค่นี้เนาะค่ะมื้อนี้ คลิปสั้นๆค่ะ ครัวมุมสบายบ่ได้เฮ็ดคลิปโดน เอาสั้นๆค่ะ เพราะว่ายุ่งขนาดช่วงนี้ ยุ่งนำดอกกระเจียวค่ะ ปลูกดอกกระเจียวแล้วก็ต้องดูแลใส่ใจมันเลยบ่มีเวลาเฮ็ดหยัง ขอบคุณหลายๆค่ะที่รับชมช่องครัวมุมสบาย สำหรับคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ เดี๋ยวจั่งใดครัวมุมสบายสิไปเป็นกำลังใจให้แน่นอนค่ะ อาจสิช้าแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ค่ะ มื้อนี้สวัสดีค่ะ